สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะ พี่น้องผมลุงธัชให้โชคพบพี่น้องของเรา1 มิถุนายนำเสนอวิ่งบนตัวเดียวครับเป็นงวดที่3แล้ว มาครับฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าครับว่า งวดนี้ได้เลขวิ่งอะไรแล้วถ้าได้เลขวิ่ง ผมจะไปชนวิ่ง2ตัวมา1ตัวที่ลงก่อนคลิปนี้ ซึ่งได้เลขวิ่งไว้แล้ว ถ้าใครยังไม่เห็นเข้าไปหาดูนะครับ มาดูครับฟังคำเตือนเลยดีกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับ คลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชค เข้าตัวสูตรและวิธีทำเลย สูตรนี้ผมให้ใช้3คูณหลักหน่วยครั้งที่3แล้วเอาผลคูณมาบวกหลัก10บน ไปเลยครับ1กุมภา3คูณ1เป็น3 3บวก6ได้9ได้วิ่ง9ตัวเดียวครับ วิ่ง9รูด9จะได้อยู่10หางเท่านั้น และผลที่ออกเลยครับ395พี่น้องครับถูกวิ่ง9ถูกวิ่งถูกรูดอยู่ในตัวนี้เลย ต่อเลยครับ16กุมภาใช้1เมษา3 7 21 21บวก9ได้30ได้วิ่ง0ครับงวดนี้พี่น้องครับ เราได้เลขวิ่งคือเลข0เมื่อกี้9มาในหลัก10ผมจะเขียนหลักตรงนี้นะ พี่น้องอย่างงงนะ มันมาในหลัก10ผมกำลังจะชี้ให้พี่น้องว่ามันเดินไปอยู่ในทิศทางไหน มันชอบไปหลักไหน ในแต่ละงวดเนาะ ออก95มาในหลัก10งวดต่อมาได้วิ่ง0พี่น้องครับผลที่ออก603มาหลัก10อีกแล้วนะ งวดต่อไปเลยครับ3คูณ2เป็น6 6บวก0เป็น6เราได้วิ่ง6ครับ และผลที่ออก626มาไหนครับมาร้อยมา10 13งวดแล้วนะครับ งวดนี้เนื่องจากมา2ตัว6 6 2 6มาหลักร้อยครั้งหนึ่งแล้วก็ หลักหน่วยพี่น้องครับ ร้อยกับหน่วย มาร้อยกับ10ได้ยังไงเนี่ย ร้อยกับหน่วยนะงวดนี้ วิ่ง6ออก6 2 6มาครับ งวดต่อไปเลยครับ16มีนาใช้1เมษาเลย3คูณ4เป็น12 12บวก2เป็น14ได้วิ่ง4ครับงวดนี้ ได้วิ่ง4ตัวเดียวผลที่ออก481มาไหนครับมาร้อย ดูนะมาหลักร้อยแล้ว ต่อไปเลยครับทีนี้ถึง คำนวณ1เมษาไปใช้16เมษาเลย3คูณ9ได้27 7บวก8ได้15เราได้เลขวิ่งคือเลข5งวดนี้ ได้วิ่ง5รูด5ก็สุดแล้วแต่พี่น้อง และ16เมษาผลที่ออก598 5มาหลักร้อยอีกครับพี่น้องครับมาหลักร้อยอีก598โหหลักร้อยกี่ครั้ง1 2 3หลัก10 1 2หลักหน่วยเพิ่งออกครั้งเดียวหลักร้อยมา3งวดแล้วครับ ต่อเลยครับพี่น้องครับ3คูณ4เป็น12 12บวก9เป็น21ได้วิ่ง1ครับ งวดนี้เราได้เลขวิ่งตัวเดียวคือเลข1และผลที่ออกพี่น้องครับ116มาไหนครับมาร้อยและมา10โหหลักหน่วยเพิ่งออกครั้งเดียวน่าสงสารมากพี่น้องครับมาหลักหน่วยครั้งเดียว ได้วิ่ง1ออก116มาหลักร้อยกันและหลัก10ต่อเลยครับ2พฤษภาไปใช้16พฤษภา3คูณ3เป็น9 9บวก1เป็น0เราได้วิ่ง0รูด0ผลที่ออกพี่น้องครับ690ได้690 0มาในหลักหน่วยพูดอยู่แมปมาแล้วครับมาหลักหน่วยแล้วพี่น้องครับ แล้วทีนี้เรามาดูงวดปัจจุบันพี่น้องครับผมพาพี่น้องคำนวณ16เมษาไปใช้1มิถุนา3คูณ7ได้21 21บวก9เป็น30ได้วิ่ง0เหมือนกับงวดนี้พี่น้องครับเมื่อกี้ไปหลักหน่วย งวดนี้ได้0อีกแล้ว พี่น้องว่าจะมาหลักไหน ถ้าตามสถิติ มันจะมาหลักร้อยนะครับเนี่ย หน่วย มันยังไม่เคยได้หน่วยครั้งเดียวพี่น้องครับ มีร้อยกับหน่วยนี่ก็10ตัวเดียว10ตัวเดียว ร้อยร้อยร้อยหน่วย งวดนี้ ไม่10ก็หลัก ร้อยพี่น้องครับแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นหลักร้อยนะ และหลักร้อยของผมได้เป็นเลขคู่ เลขหลักร้อยของผมน่าจะ0กับ2นะครับพี่น้องครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ มาครับ งวดนี้ได้วิ่ง0ถ้า0มาผมรูดไว้นี่2 4 6 8 8หาง ถ้า0มานะ 19 หางเลือกออกมา8หาง และ ความสำคัญจะมาอยู่ตรงนี้พี่น้องครับ ก่อนที่พี่น้องจะเห็นคลิปนี้พี่น้องก็ต้องเห็นคลิปที่ผมลงก่อนหน้านี้ก็คือ วิ่งบน2ตัวมา1ตัวตัด2สูตร วันนี้ตัดกันแล้วเหลือ2ตัวเดียวออก2 6วันนี้ตัดแล้วเหลือ8ตัวเดียวออก4 8 1วันนี้เหลือ8ตัวเดียวอีกครับออก5กับ8งวดนี้ ไม่ชนกันฝั่งนี้ได้7กับ1ฝั่งนี้ได้6กับ5ออก1 6 1 1 6ถูก1 6ตัวนี้มาชนตัวนี้ งวดต่อมาพี่น้องครับ ได้ไม่ชนกันอีกแล้วครับได้1กับ0และ5กับ9สูตรหนึ่งได้1กับ0สูตรหนึ่งได้5กับ9จับชนกันจะได้อยู่8หางเหมือนกับสูตรนี้เหมือนกับงวดนี้ออกอะไรครับ ออก690ถูก9009อยู่ตรงนี้ โอเคไหมครับแล้วทีนี้มาถึงงวดปัจจุบันนะพี่น้องครับผมจะพาพี่น้องคำนวณ16พฤษภาไปใช้1มิถุนา ไปเลยพี่น้องครับ ร้อยที่1บวกหน่วยที่4 8บวก0ได้8 8บวก4ได้12ได้วิ่ง8กับ2สูตรนี้ ส่วนสูตรที่2 7บวกหลักหน่วยครั้งที่1 7บวก5เป็น12 12บวก9เป็น31ได้วิ่ง2แล้วก็จะมาชนตัวนี้วิ่ง0ตัดกันได้ที่2ถ้า2ไม่มาจะเหลือ1 8นะ จะเหลือ1และ8ถ้ากรณีที่2ไม่มา แล้วทีนี้ สูตรนี้ เอาตัวสูตรนี้เอาตัวที่ไม่มาก่อนนะถ้าได้18มา ผมเอา0ตัวนี้มาเสียบใส่เป็น018และ081ผมให้หางนี้เป็น ตัวเด่นใน2หางนี้ เลขคู่คี่ผม100คู่10คู่หน่วยคี่ก็จะมาเข้า081พอดี คู่คี่นะครับงวดนี้เลข แล้วทีนี้สูตรนั้นได้วิ่ง0ก็จะมาเด่นแค่ตัวนี้นะครับเอา2กับ0มาชนกัน เราจะได้คู่ชุด02และ20เพราะฉะนั้นตัวเด่นที่สุดในนี้จะเป็น0220ถ้า2ไม่มาก็จะมา018 081 0เอาจากสูตรนี้มาชนกัน ตัวที่เด่นก็คือ0220ตัวนี้ รูด19หางนี้ก็เป็นตัวเด่นผมก็จับมา 0550 60 06 70 เลขเด่น 5 6 7 8 มี1ตัวแต่ผมเลือกมาที่5 6 7โดยเฉพาะ6กับ7นะครับเน้นที่6กับ7งวดนี้ โอเคนะครับพี่น้องครับ วิ่งบนตัวเดียวของเรางวดนี้ได้วิ่ง0ส่วนสูตรที่ลงก่อนหน้านี้2ตัวมา1ตัวเมื่อชนกันทีไรมาทุกทีพี่น้องครับถ้าเขาชนกันได้มาทันทีเลย แต่งวดนี้ชนที่2จะเป็นยังไง แล้วถ้า2มาจริงและ0มาจริงเราจะได้คู่ชุด 0220 หรือ 02x นะครับอย่าลืมพี่น้องครับ 02x แบบนี้ โอเคพี่น้องครับวิ่งบนตัวเดียวเดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคน ขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ